สวัสดีนักเรียนผู้ปกครองที่รักทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในการดำรงตำแหน่งข้าราชการครูที่โรงเรียนวัดโบสถ์ ปีนี้เป็นปีที่ จะได้เกษียณอายุราชการ ซึ่งจะกำหนดเวลาวันที่ 30 กันยา 2564 นี้ ในฐานะที่เป็นครูและก็เป็นคนบ้านเกิด เป็นคนที่นี่นะครับ ก็มีความรู้สึกที่ดี กับ โรงเรียนวัดโบสถ์กับสถานที่บ้านเกิดคือปากคลองช้าง สิ่งที่ผ่านมา ในเวลาราชการในการดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดโบสถ์ ก็รู้สึกมีความสุข มีความสบายใจ มีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ ได้กลับมาบ้านตัวเอง ได้มาร่วมกับเพื่อน ได้มาร่วมกับทีมงาน ได้มาร่วมกับชุมชนนะครับ ในการที่จะพัฒนาในการที่จะดูแลในช่วงอายุราชการก่อนเกษียณ ที่ดำรงตำแหน่ง 29 ปีกว่าๆที่มาอยู่กับโรงเรียนวัดโบสถ์ ได้มีลูกศิษย์ลูกหา ได้มีลูกหลานที่ได้มาร่ำเรียนกับโรงเรียนวัดโบสถ์แล้วก็ได้สั่งสอนอบรมเป็นเยาวชน เป็นพลเมืองนะครับ ที่ผ่านประสบการณ์จากโรงเรียนวัดโบสถ์ไป ในแง่ของความเป็นครูก็อยากจะบอกพวกเรานะครับว่า เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่อยากจะให้เกิดกับนักเรียนมากที่สุด ไม่อยากให้มี สิ่งที่เป็นอุปสรรค กับนักเรียน ซึ่งอนาคตของเขานั้นก็คือพลเมืองที่ดีของชาติ ก็อยากจะฝากทิ้งท้ายก่อนอายุเกษียณราชการนะครับว่าเมื่อเรามีโอกาสครูอยากจะเห็นให้พวกเราเนี่ยได้ใช้โอกาสที่ดีนะครับ โดยเฉพาะโอกาสทางการศึกษา เมื่อเรามีการศึกษาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโอกาสที่จะแก้ปัญหาสำหรับชีวิต ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของเราก็คือ 1 ปัญหาความไม่รู้ ปัญหาความยากจน ปัญหาความเจ็บไข้นะครับ ปัญหาความเหล่านี้ปัญหาเหล่านี้ทั้ง3ปัญหาเนี่ยมันสามารถขจัดได้ด้วยการศึกษา คุณครูก็อยากฝากพวกเราว่าเมื่อเรามีโอกาสได้รับการศึกษา อยากใช้โอกาสในช่วงชีวิตของเราเนี่ยร่ำเรียน แล้วก็ฝ่าฟันโดยยึดมั่นในอุดมคติคือความอดทน และความซื่อสัตย์ซึ่งจะเป็นเครื่องมือ เป็นอุปกรณ์ เป็นสิ่งนำพาให้พวกเราไปสู่ความสำเร็จได้ ในโอกาสสุดท้ายที่ครูจะเกษียณอายุราชการไปนะครับ ก็อยากฝากความรัก ความผูกพัน ความ มีอันน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะอยากให้พวกเรานั้น มีความรัก ในศาสนา มีความรักในพ่อแม่ มีความรักในครูบาอาจารย์ มีความรักในสถาบัน มีความรักในบ้านเกิด ซึ่งมันจะเป็นปัจจัย ให้พวกเราไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ก็ฝากสิ่งสุดท้ายนะครับ ความกตัญญูที่อยากจะฝากไว้ก็คือการรู้คุณและก็ตอบแทนคุณ เมื่อเราสำเร็จการศึกษาไปนะครับ โอกาสที่เราจะได้มีชีวิตที่ดี โอกาสที่เราจะได้ประสบความสำเร็จ ก็อยากเห็นพวกเรานะได้ ใช้ช่วงชีวิตของตัวเองให้ได้มีคุณค่ามากสุดในชีวิต นะครับ ก็ขอขอบใจพวกเรานะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาใช้โรงเรียนวัดโบสถ์ของเรา เป็นสิ่งนำพาไปสู่ความสำเร็จ เป็นสิ่งนำพาไปสู่เป้าหมาย ก็อยากเห็นพวกเราเนี่ย ได้ตั้งอกตั้งใจนะครับ แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคเพราะว่าการศึกษาคือเครื่องมือสำคัญ ก็ขอให้พวกเราโชคดีตลอด ขอบใจมากครับ
รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต